ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำที่ดินถมแล้วนะคะทุกท่าน ติดถนนค่ะเดินทางสะดวกสบายนะคะ ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเพียง แปดร้อย เมตรนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะทุกท่าน ห่างจากถนนมาลัยแมนสาย สามสองหนึ่ง สอง กิโลเมตรค่ะ ที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาถึงหน้าแปลงนะคะ เหมาะสำหรับการ ทำการสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าทำเป็นอู่รถนะคะ ก็สามารถทำกันได้นะคะทุกท่าน บนพื้นที่ เก้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ ท่านใดที่สนใจที่ดินเปล่าในคลิปนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ จังหวัดนครปฐม ห่างจากมหาวิทยาลัยเพียงแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน สร้างห้องเช่าก็ดีนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าทำเลดีนะคะ เหมาะคู่ควรแก่การลงทุนนะคะ เป็นที่ดินเปล่าถมแล้วนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดชมแปลงที่ดินก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ ติดต่อผู้ขายไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ท่านใดหาเบอร์ไม่เจอ ให้กดชื่อคลิปค่ะ จะมีรายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรเด้งขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อน ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ